ชี้มวยชอบ ศึกมวยไทยเจ็ดสีมวยดีของคนไทยนะครับประจำวันอาทิตย์ที่สี่มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขึ้นศักราชใหม่นะครับไฟแรกของศึกมวยไทยเจ็ดสีชี้มวยชอบก็จัดให้เหมือนเดิมครับสี่คู่หน้าช่องชุดจตุรภาคีสั้นๆง่ายๆตามสไตล์ชี้มวยชอบนะครับดิบๆเถื่อนๆครับแต่สะเทือนทุกเวทีแน่นอนชัดเจนไม่ต้องหมุนเสานะเราไปสรุปผลมวยเมื่อวานนี้ก่อนเลยดีกว่านะครับศึกจ้าวมวยไทยชี้มวยชอบก็มาอย่างห้าวเลยนะครับชุดไตรภาคีก็หวานฉ่ำระยำใจตามตาเลยครับไม่มีสรรพคุณใดๆอวดอ้างแต่มีสถิติให้ดูทุกคู่ทุกรายการครับชี้มวยชอบคำพูดอาจจะไม่สวยนะแต่แนวทางมวยฉันชัดเจนครับได้คือได้โดนคือโดนของมาโดนกันได้นะสำหรับพี่ๆท่านใดที่รักมวยเชียร์มวยชอบเล่นมวยและต้องการหาสถานที่ติดปลายนวมที่มั่นคงทางด้านสถาบันการเงินครับชี้มวยชอบขอแนะนำเลยนะครับที่นี่ที่เดียวครับชี้มวยชอบการันตีคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปฉันได้เลยสมัครเข้ามาวันนี้นะครับท่านก็จะได้เข้ากลุ่มฟังภาคหูจากทีมงานชี้มวยชอบนะครับเสียงใสแจ๋วบรรยากาศชัดเจนครับหน้าเสือตัวเงินเรียกได้ว่าอาวุธครบมือได้เปรียบแน่นอนครับและทีมงานชี้มวยชอบครับการันตีเลยครับมั่นคงปลอดภัยอุ่นใจสบายใจแน่นอนครับวันนี้ศึกมวยไทยเจ็ดสีสี่คู่หน้าช่องสั้นๆง่ายๆตามสไตล์ชี้มวยชอบนะครับเราไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยครับฟิลพดุงชัยมวยไทยจะพบกับทางด้านเจ้าศิลาราชสจเล็กเมืองนนท์ครับศิลาราชคนนี้ครับเรียกว่าได้อาวุธหนักอาวุธแรงเลยส่วนฟิลเนี่ยจังหวะมวยฝีมือมวยความเป็นมวยเนี่ยจะดีกว่านะครับผ่านมวยมาเยอะกว่าไปดูกันที่ทางด้านเจ้าฟิลก่อนเลยครับฟิลคนนี้ครับอายุสิบแปดปีบริบูรณ์เลยส่วนสูงนี่ปาดหัวโตเท่าเลยครับเป็นคนจังหวัดสุโขทัยนะครับชกมาแล้วนี่ก็สี่สิบกว่าไฟนะทางด้านสไตล์การชกเนี่ยตัวนี้เป็นมวยเดินครับบูดุดันอันตรายเลยไต่ตั้งขวางคาเนียนตานะครับถ้าวันไหนสู้จริงนี่ก็ร้ายมากครับแต่ถ้าไม่สู้นี่จะหมดแรงไปปลายนะครับสำหรับทางด้านเจ้าฟิลนะครับไฟล่าสุดของฟิลก็ไปแพ้ให้ทางด้านเจ้าตำนานสยามพุ่มพันม่วงที่ศึกมวยไทยเจ็ดสีครับเราไปดูกันที่ทางด้านคู่ชกครับลาศิลาสจเล็กเมืองนนท์ลาศิลาคนนี้ครับบูดุดันอันตรายเลยไฟล่าสุดนี้ก็ไปชนะทางด้านเจ้าแป๊บซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวมาที่ศึกมวยไทยเจ็ดสีเช่นกันครับเราไปดูกันที่ทางด้านเจ้าลาศิลาสั้นๆครับลาศิลาคนนี้ครับอายุสิบแปดปีนะครับส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยหกสิบห้าเลยเป็นคนจังหวัดศรีสะเกษครับชกมาแล้วนี่ก็สามสิบไฟนะทางด้านกระดูกมวยการผ่านมวยเนี่ยฟิลจะได้เปรียบครับทางด้านเจ้าลาศิลาเนี่ยตัวนี้เป็นมวยซ้ายครับซ้ายฝีมือซ้ายครบเครื่องเลยซ้ายทางเดียวไม่เกี่ยวกับใครด้วยครับเอาละครับเราไปชี้มวยชอบกันเลยดีกว่าคู่ที่หนึ่งศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับคู่นี้ชี้มวยชอบชอบไปที่ทางด้านเจ้าฟิลพดุงชัยมวยไทยนะครับขึ้นศักราชใหม่เนี่ยอาถรรพ์มุมน้ำเงินคู่ที่หนึ่งศึกมวยไทยเจ็ดสีเนี่ยต้องลบล้างด้วยนะครับฟิลตั้งใจ ชกนะครับวันนี้ชัดเจนไม่ต้องหมุนเสานะครับเข้าฟิลไปก่อนเลยมีราคาก็ค่อยแต่งตัวเอานะออกตัวสุขขังวัดดวงมรณังเล่นมวยไม่ออกตัวนี่มีหวังได้ออกตังกันแน่นอนครับเราไปต่อกันที่คู่ที่สองของศึกมวยไทยเจ็ดสีครับคีเลียนพุ่มพันม่วงจะพบกับทางด้านเจ้าอนันตชัยลานนาวอเตอร์ไซค์ครับไปดูกันที่ทางด้านคีเลียนก่อนเลยครับคีเลียนคนนี้นะครับผอมบางร่างน้อยอายุสิบแปดปีครับส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยหกสิบห้าเลยเป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชครับชกมาแล้วนี่ก็หกสิบกว่าไฟอ่ะกระดูกการผ่านมวยเนี่ยคีเลียนจะชกมาเยอะกว่าทางด้านเจ้าอนันตชัยนะครับสไตล์การชกของคีเลียนนะครับตัวนี้เป็นมวยเข่าครับเข่าในเหนียวแน่นหนึบหนับเลยแต่เสียเปรียบรูปร่างครับวันนี้ไปดูกันที่ทางด้านสถิติครับไฟล่าสุดนี้ก็ไปแพ้ให้ทางด้านเจ้าเพชรพอใจบาสทุ่งเขาหลวงครับวันนั้นก็แพ้ใหญ่ไปนะวันนี้เจอกับอนันตชัยลานนาวอเตอร์ไซด์ในศึกมวยไทยเจ็ดสีไปดูกันที่ทางด้านเจ้าอนันตชัยเลยนะครับรอบนั้นก็ชิงปูนเสือหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับเสือตัวที่ยี่สิบสี่นะครับรองแชมป์เสือตัวที่ยี่สิบสี่อนันตชัยลานนาวอเตอร์ไซด์อายุยี่สิบปีครับส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเลยเป็นคนจังหวัดยะลานะครับชกมาแล้วนี่ก็สี่สิบไฟแต่การผ่านมวยเนี่ยผ่านมวยดีๆมาเยอะมากครับสำหรับทางด้านเจ้าอนันตชัยนะครับสไตล์การชกของอนันตชัยเนี่ยตัวนี้เป็นมวยขวาครับขวาฝีมือขวาครบเครื่องเลยเข่าในเหนียวแน่นหนึบหนับครับแรงดีตีเจ็บด้วยนะครับคู่นี้นะครับชิงจังหวะกันออกนอกกับในครับไฟล่าสุดของอนันตชัยก็ไปแพ้น็อกให้ทางด้านเจ้ายอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัยโอ้โหวันนั้นก็แพ้ใหญ่ครับยอดเหล็กแหลมก็แทงแต่ละทีนี่ขี้หักในกันเลยทีเดียวเอาละครับเราไปชี้มวยชอบกันเลยดีกว่าคู่ที่สองศึกมวยไทยเจ็ดสีคู่นี้ชี้มวยชอบชอบไปที่ทางด้านเจ้าอนันตชัยลานนาวอเตอร์ไซค์นะครับสำหรับทางด้านเจ้าคีเลียนเนี่ยมวยเข่าครับเข่าก็จริงแต่ถ้าว่าอนันตชัยเนี่ยมวยฝีมือนอกได้ในมีและเจ้าคีเลียนเนี่ยตัวเล็กกว่าครับชี้มวยชอบก็เลยชอบไปที่ทางด้านเจ้าอนันตชัยลานนาวอเตอร์ไซค์นะครับไปดูกันที่คู่รองน้องคู่เอกครับเวนอมลักกี้บันเทิงตัวนี้สู้จริงร้ายมากครับแต่ถ้าไม่สู้นี่ก็โคตรร้ายเลยเหมือนกันหาที่นอนเหมือนกันครับแต่ถ้าสู้จริงเนี่ยโอ้โหนี่ยอดมวยเลยครับเวนอมเนี่ยพบกับทางด้านเจ้าขุนพลเอิร์ธสอสมหมายนะครับมาแทนนะครับวันนี้แต่แรงดีหรือเปล่าต้องไปลุ้นร่วมเชียร์กันครับไปดูกันที่ทางด้านเจ้าเวนอมก่อนเลยครับเวนอมคนนี้ครับอายุยี่สิบปีครับส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเลยเป็นคนอำเภอนาทวีครับจังหวัดสงขลานะครับชกมาแล้วนี่ก็เจ็ดสิบกว่าไฟอ่ะทางด้านกระดูกมวยการผ่านมวยเนี่ยจะเป็นรองขุนพลเอิร์ธนะครับสำหรับเวนอมเนี่ยตัวนี้เป็นมวยซ้ายครับจังหวะฝีมือครับนอกได้ในไม่ค่อยมีครับสำหรับเวนอมถอยให้รู้จักนะครับซ้อมที่ค่ายเกียรติเพชรทีมงานผู้จัดนะครับ ไปดูกันที่ทางด้านสถิติครับไฟล่าสุดของเวนอมก็ไปชนะทางด้านเจ้าก้องโนวาบางแสนไฟขับมาที่ศึกมาตุภูมิมวยไทยนะครับเราไปดูกันที่ทางด้านขุนพลเอิร์ธครับตัวนี้สูงยาวเข่าดีตีเข่าเจ็บครับวันนี้อายุ ยี่สิบสอง ปีครับส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเลยเป็นคนอำเภอเมืองครับจังหวัดนครราชสีมานะชกมาแล้วนี่ก็ร้อยกว่าไฟอ่ะทางด้านกระดูกมวยการผ่านมวยเนี่ยดูได้เปรียบครับแต่ไม่ค่อยจะคุ้นชินกับการชกกลางวันนะครับส่วนใหญ่เนี่ยถ้าขุนพลเอิร์ธนะครับจะชกกลางคืนนะครับไปดูกันที่ทางด้านสถิติการชกครับสองไฟหลังเนี่ยไปแพ้ทางด้านเจ้าเควินมาติเนสที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ครับแล้วก็ไปแพ้ทางด้านเจ้าเพชรเจ้าพญาสิทธิ์กำนันเหน่งที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ครับวันนี้มาชกกลางวันนะครับเอาละครับเราไปชี้มวยชอบกันเลยดีกว่าคู่รองน้องคู่เอกศึกมวยไทยเจ็ดสีคู่นี้ชี้มวยชอบชอบไปที่ทางด้านเจ้าเวนอมลักกี้บันเทิงครับได้เปรียบครบวงจรครับขอแค่มาสู้จริงนะครับสำหรับวันนี้คู่รองน้องคู่เอกเนี่ยเวนอมได้เปรียบครบวงจรครับชัดเจนไม่ต้องหมุนเสาคิดต่างก็กดตรงข้ามได้ตามกำลังทรัพย์นะครับเราไปต่อกันที่คู่เอกพระเอกนำรายการอาทิตย์นี้ครับแจ็คราชานนท์พบกับทางด้านเจ้าด่วนหนึ่งชูทางด่วนครับแจ็คราชานนท์เนี่ยมวยระดับซือแปะเรียกอาจารย์เลยชกมาแล้วเนี่ยก็ร้อยกว่าไฟอ่ะกระดูกมวยการผ่านมวยหัวจิตหัวใจเนี่ยอยู่ที่แจ็คนะครับแต่สรีระร่างกายเนี่ยอยู่ที่ทางด้านเจ้าด่วนหนึ่งนะครับสำหรับแจ็คนะครับอายุ สามสิบเอ็ด ปีครับซือแปะเรียกอาจารย์ครับเสือตันขยันตีสไตล์มวยซ้ายครับขยันมากๆเลยขยันออกอาวุธอ่ะสำหรับแจ็คนะครับเคยชนะด่วนหนึ่งมาแล้ววันนี้แก้มือล้างตากันอีกครั้งไฟล่าสุดของแจ็คก็ไปเสมอให้ทางด้านเจ้ามงคลเดชเล็กพอพิมพ์ออนมาที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรครับเราไปดูกันที่ทางด้านคู่ชกครับด่วนหนึ่งชูทางด่วนไฟล่าสุดนี่ก็ไปชนะน็อกทางด้านเจ้าเพชรบุญชอบสอพาราชมาแต่ไปแพ้แจ็คมานะครับสำหรับด่วนหนึ่งเนี่ยวันนี้น้องขอแก้มือหน่อยได้ไหมแจ็คไม่ขัดใจครับจัดให้น้องเลยไปดูกันที่ทางด้านด่วนหนึ่งคร่าวๆครับด่วนหนึ่งคนนี้ครับอายุ ยี่สิบสอง ปีกำลังฉกาจฉกรรจ์เลยชกมาแล้วนี่ก็เจ็ดสิบกว่าไฟอ่ะทางด้านกระดูกมวยการผ่านมวยเนี่ยเสียเปรียบแจ็คครับแต่สรีระร่างกายเนี่ย ตัวเงินนะครับด่วนหนึ่งจะดูมีราศีมีภาษีกว่านะครับซ้อมที่ค่ายหนึ่งชัยวัฒน์จังหวัดอุบลราชธานีเอาละครับเราไปชี้มวยชอบกันเลยดีกว่าคู่เอกพระเอกนำรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีคู่นี้ชี้มวยชอบชอบไปที่ทางด้านเจ้าด่วนหนึ่งชูทางด่วนครับเข้ารองด่วนหนึ่งไปก่อนเลยมีราคาก็ค่อยแต่งตัวเอานะครับสำหรับคู่นี้ชอบไปที่ด่วนหนึ่งครับศึกมวยไทยเจ็ดสีก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้สำหรับพี่ๆท่านใดที่รักมวยเชียร์มวยชอบเล่นมวยนะครับก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปฉันได้เลยวันนี้ชี้มวยชอบขอตัวลาไปก่อนสวัสดี